Đường chuyền của Tiến Long. Rồi. Về Iran này của đội bạn rất khỏe trong tình huống tranh chấp. Vẫn là các cầu thủ chúng ta. Trần Quang Thịnh, Văn Văn Chuẩn, Phan Tuấn Tài, Lương Duy Cương, Huỳnh Công Đến. Không việc gì mà phải vội cả. Điểm này chúng ta
ไม่ใช่อะไร
quan trọng là cần phải làm giảm nhịp độ của trận đấu
เมื่อกี้คิดว่า
và
วิดีโอ
đấu tiếp theo.
<laughs> ไม่รู้ว่าไลฟ์อยู่
Cầu thủ Malaysia với lực lượng mỏng trên sân lúc này cũng không dám dâng cao nữa. Cơ hội lập chân trung vệ của Malaysia. Đó là một sút của Quốc Việt.
โอ้ยเมื่อยอะ
Liệu chúng ta với lợi thế hơn người có thể ghi thêm được một bàn thắng nữa hay không?
รู้สึกคิ้วค้าง
Trận đấu đã bước sang hiệp đá chính thức cuối cùng.
เหมือนเห็นนานนี้เข้ามาเลยสวัสดีเพื่อน
u hai hai Việt Nam đang hoàn toàn làm chủ cuộc chơi.
ผมทรงนี้น่ารักเวอร์ อืม <laughs> จริงไม่มีอะไรครับ ร้อน ตัดแม่งเลย แต่ผมสั้นบ้างก็ดีนะผมไว้ผมยาวมาตลอดเลย
Huỳnh Công Đến,
เบื่อหน้าตัวเองอะไรก็เลยเปลี่ยน
Tiến Long.
เขาจะไอ้นี่ไลฟ์ไลฟ์สด
Ta sẽ chờ xem hiệp hai của trận đấu được giờ thứ ba mươi phút.
กระดาษ เก็บ
วันนี้รถติดปะ ติดเลยเนาะ มันคือรถไม่ติดด้วยเหรอ อืม ใช่ใช่
Vẫn đang
เสียงเหมือนไม่สบาย
soát để tấn công của các cầu thủ u hai hai Việt Nam.
เลย อืมผมเสียงเป็นงี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วครับ ผมชินแล้ว
เวียดนาม
ถ้าถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอไปมาแล้วสามรอบ สามโรง พยาบาล
Năm phút đá giờ cho hiệp thi đấu thứ hai.
กินยามาแล้วสามรอบ มันก็ไม่หายอะ ก็เลยไม่อยากเอาเคมีเข้าร่างแล้ว
Thái Sơn.
เป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่ อันนี้ไม่แน่ฮะ แต่ผมแข็งแรงนะไม่ได้เป็นอะไรหรอก
Quả đá phạt cho u hai hai Việt Nam.
แค่ฝุ่นมันฝุ่นมันเยอะพอฝุ่นมันเยอะผมก็ no choice ทำอะไรไม่ได้ พี่ฟอสไปเลือกตั้งมายังยังครับเดี๋ยวไปไปวันจริง ก็ ถ้าใครไม่ได้เลือกก็เลือกด้วยนะ เลือกเธอ ออกมาเลือกตั้งเถอะ ประชา ถังเห่าอะไรอ่ะลูก
อย่าให้ถัง ถังอย่าเห่าแข็งเด็กถังนี่
อ้าว มึงมาได้ไงเนี่ย
อุ้มมานี่
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
มันมาได้ไงวะ
ไลฟ์เหรอ
เออกูไลฟ์เล่นอยู่มึงมาได้ไงเดี๋ยวกัน
สวัสดีครับ
เฮ้ย มึงมาได้ไงอ่ะ
ไลฟ์เหรอ โย่
แล้วมึงไม่มึงมาได้ไงตอนเนี้ย
คิดถึงไม่ได้เหรอ
เวอร์มาก
เออเอาของมาให้เอาของมาให้
อ่าไปฟิตเนสมาเหรอ
ใช่
มึงไม่มาเล่นกับกูอ่ะ
เพิ่งถึงบ้านเองเพื่อน
อ่า
แต่ยามบ้านมึงโหดมากเลยนะ
ใช่ไหม
เออดีเข้มดี
แล้วมึงมาได้ไงเนี่ย โหเชี่ยหน้าเหมือน
มาได้ไง
เหมือน
สวัสดีครับ
เหมือนเด็กอายุสิบห้าเลยอ่ะ
อุ้ยคนดูเป็นหมื่นเลยเหรอ
อืมแสนสองตามฝาดเปล่าดูดิ
หมื่นพอหมื่นพอ
ไม่แล้วกันนะมามาทำอะไรเนี่ย
เอาเสื้อไง
อ่า เออได้
เออ
แต่กูงงจริงให้อยู่ดีมึงก็มา เป่าเฟยลูกรักของพ่อ
อันนี้ชื่ออะไรนะลืมละ
นี่เหรออันนี้อันนี้ปังปัง
ปังปัง
ปังปังสีขาว
มันอ้อนสุดแล้วตัวเนี้ย
พี่ไหนมาแล้วเหรอ
ใช่เล่นมาแล้ว เป่าเฟยกาฟิลไทเกอร์
ไปเที่ยวกันมาเหรอครับพ่อวันนี้
ถัง
ไปไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยมันมาได้ไงวะงงว่ะ
งงเลยมาถึงมึงไลฟ์งงเลยเหี้ย
เออกูก็งง อยู่ดีๆก็มาทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะมึงเนี่ย อ่ะอ่ะจะเอาอะไรขึ้นมา
ยืมเสื้อหน่อยครับ
ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
สีฟ้า ยังไม่ปิดไลฟ์เหรอ
เออยังไม่ได้ปิดเลย อืม อุ๊ยตกใจเอาตัวไหนอ่ะ
ขอดูหน่อยโหสีฟ้าเต็มเลยวะ ตัวนี้ได้ปะ
มันมีหลายตัวตัวไหนก็ได้เอาไปเถอะ อยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนก็ใส่เลย
ขอหมดตู้เลยได้ปะ
ได้เดี๋ยวกูซื้อใหม่ก็ได้
จะดอ ตัวนี้ก็ได้เพื่อน
ตัวไหนตัวนี้เหรอ เออตัวนี้ก็ได้นะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เอาไปอีกสักตัวก็ได้นะเผื่อแบบ
เฮ้ย
แต่ตอนแรกกูคิดว่ามึงจะเอาตัวนี้นะ
เขาอยากได้สี clean clean อะดิ
นี่คีนปะ
ไม่ clean นะมันเป็นลายๆมั้งไม่รู้ว่าเขาขอแค่สีฟ้า
อ่า เออตัวไหนก็ได้เอาไปเถอะ
นี่ก็สวยอะ
อันนี้คิซึเนะน่ารักดี
ตัวมันน่าจะเล็กไปปะ ตัวนี้เผื่อไปก่อนก็ได้
อืม
นี่ก็ได้สวยดี ยังไม่ปิดไลฟ์อีกหรอเขินวะ
เฮ้ยขนลุก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ ตัวไหนตัวไหนไป
ตัวนี้เอาตัวนี้สองตัวสองตัว ขอยืมก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
อ่าคืองานพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ได้
ได้ โอเคทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคุยกับไอ้บุ๊กแล้วบ๊ายบาย